เออ เออเออ วันที่สิบมกราสองห้าหกเก้า ก้าวย่างเข้าอนุสรณ์แห่งที่ สองจุดประทีปบูชาณริมคลอง บางนางแท่นฉลองศรัทธา ตรึก เช้าตรู่มาใส่บาตรพระธรรมยาตราคลองบางนางแท่นนา จะบวชใหม่ ศึกปณิธานแน่วแน่โลกจารึก น้อมรำลึกตามหลวงปู่ก้าวติดตาม วันที่สิบเอ็ดมกราสองห้าหกเก้าก้าวย่างเข้าอนุสรณ์แห่งเที่ยง สามพระอุโบสถ วัดสองพี่น้องเพศสมณงาม ทั้งภพสามแส่สองพระผู้ปราบ มาร